สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวน่าสนใจทางวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆค่ะ เรื่องของการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Xenobots เขาบอกว่าเป็นหุ่นยนต์มีชีวิตตัวแรกของโลกเลยนะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับคำนี้หุ่นยนต์มีชีวิต
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่หุ่นยนต์แบบที่เรานึกภาพกันที่เป็นโลหะพลาสติกอะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันสร้างจากเซลล์สิ่งมีชีวิตจริง ๆ เลยค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างชีววิทยากับAI ปัญญาประดิษฐ์
ใช่ครับ เป็นการผสมผสานที่แบบว่า ไม่เคยมีมาก่อนจริง ๆ ครับ ที่เรียกว่าชีวภาพผสมผสานหรือ biohybrid คือมันทลายกำแพงเดิม ๆ เลยนะครับ ระหว่างเครื่องจักรกับสิ่งมีชีวิต
ฟังดูแบบไซไฟมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเขาสร้างมันขึ้นมาอย่างไงคะ ข้อมูลบอกว่ามาจากทีมวิจัยที่ Tufts University กับ University of Vermont ใช่ไหมคะ
ครับผมสองที่นี้ร่วมมือกัน
เขาใช้ AI กับ supercomputer ช่วยออกแบบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือ AI ไม่ได้แค่เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูลเฉยๆ นะครับ แต่ AI เนี่ยทำการจำลองเลย แบบว่า simulate ดูว่าถ้าเอา stem cell ของกบมาจัดเรียงแบบนั้นแบบนี้ ผลจะเป็นยังไง โครงสร้างไหนถึงจะทำงานได้ตามที่ต้องการ
อ๋อ คือให้ AI ช่วยคิดรูปแบบโครงสร้างที่ดีที่สุด
ถูกต้องครับ แล้วที่สำคัญคือการเลือกใช้ stem cell หรือเซลล์ต้นกำเนิดจากตัวอ่อนกบ
ทำไมต้องเป็น stem cell คะ
เพราะว่าเซลล์ชนิดนี้มันพิเศษครับ คือมันพัฒนาไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้ พอ AI ออกแบบโครงสร้างมาแล้ว เขาก็ใช้สเต็มเซลล์นี่แหละครับ มาสร้างตามแบบนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีพิมพ์เขียวจาก AI แล้วใช้วัสดุชีวภาพคือเซลล์กบมาสร้างตาม
ใช่เลยครับ นี่แหละครับคือความหมายของ biohybrid ในที่นี้ คือโครงสร้างและการทำงานเนี่ยมาจากการออกแบบของ AI ไม่ใช่ธรรมชาติสร้าง
สุดยอดเลยค่ะ แล้วพอสร้างออกมาแล้วเจ้า Xenobot เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างคะ นอกจากแค่ขยับได้
จุดที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ คือความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองครับ
ซ่อมแซม หมายถึงยังไงคะ
ครับ คล้าย ๆ กับเวลาเรามีแผลแล้วมันสมานเอง
โห เหมือนสิ่งมีชีวิตจริง ๆ เลยนะคะ
ครับผม แล้วมันก็ยังปรับตัวได้นิดหน่อยด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ทำตามโปรแกรมเป๊ะๆเหมือนหุ่นยนต์ทั่วไป
การซ่อมตัวเองนี่น่าสนใจมากค่ะ มันซ่อมได้ขนาดไหนคะ แบบแค่รอยถลอกหรือว่าชิ้นส่วนขาดก็ยังซ่อมได้
จากข้อมูลที่เห็นนะครับ ดูเหมือนจะเป็นการฟื้นฟูโครงสร้างที่ค่อนข้างสำคัญเลยครับ ไม่ใช่แค่เล็ก ๆ น้อยๆ คือกลุ่มเซลล์มันเหมือนร่วมมือกันสร้างส่วนที่หายไปขึ้นมาใหม่ได้ระดับหนึ่งเลย
อืเป็นความสามารถที่เหนือความคาดหมายมากสำหรับสิ่งที่ AI ออกแบบนะคะ
ครับผม
ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะยังตัวเล็กมากๆ แล้วก็ทำงานง่ายๆ เนาะ แต่ศักยภาพในอนาคตนี้ดูมีแววมากเลยค่ะ เขามองว่าจะเอาไปใช้ด้านไหนได้บ้างคะ
ก็มีการคาดการณ์กันหลายด้านเลยครับ ที่ดูเป็นไปได้มากก็คือทางการแพทย์ เช่นพัฒนาให้มันนำส่งยาไปยังเซลล์เป้าหมายแบบแม่นยำมากๆในร่างกาย
อ๋อ เหมือนเป็นบุรุษไปรษณีย์จิ๋วในตัวเรา
ประมาณนั้นเลยครับ หรืออาจจะช่วยขจัดคราบพลักในหลอดเลือดอะไรแบบนี้
แล้วด้านอื่นล่ะคะ
อีกด้านที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ มีแนวคิดว่าอาจจะพัฒนาให้ Xenobots เนี่ยช่วยเก็บกวาดมลพิษที่มันเล็กมากๆ อย่างพวกไมโครพลาสติกในแม่น้ำในทะเล
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะไมโครพลาสติกนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่จัดการยากจริง
ใช่ครับ ลองนึกภาพกองทัพหุ่นยนต์ชีวภาพจิ๋วๆ ที่ช่วยกันทำความสะอาดแหล่งน้ำดูสิครับ
ๆ เป็นภาพที่น่าตื่นเต้นมากค่ะ แสดงว่าแนวทางนี้มันอาจจะแก้ปัญหาในแบบที่เครื่องจักรแบบเดิมๆทำไม่ได้เลย
แน่นอนครับ ศักยภาพพวกนี้มันชี้ไปที่ภาพที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ คือนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่เลยของสิ่งที่เรียกว่า วิศวกรรมชีวภาพ bioengineering
วิศวกรรมชีวภาพ
ครับ คือการที่เรามองชีววิทยาเหมือนเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่ง ที่เราตั้งโปรแกรมได้ เราใช้ความสามารถของสิ่งมีชีวิต เช่น การซ่อมตัวเอง การทำงานร่วมกัน มาสร้างเครื่องมือแก้ปัญหา ซึ่งมันต่างจากแนวคิดของเครื่องจักรกลแบบเดิมๆเลยครับ
เหมือนเรามองเซลล์เป็นหน่วยก่อสร้าง หรือเป็น building block ที่โปรแกรมได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ ค่ะว่า เส้นแบ่งระหว่างสิ่งมีชีวิตกับเครื่องจักรมันอยู่ตรงไหนกันแน่คะเนี่ย เพราะนี่คือสิ่งที่ AI ออกแบบ แต่สร้างจากเซลล์ที่มีชีวิต แล้วก็ทำงานเหมือนมีเป้าหมายได้ด้วย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ การค้นพบ Xenobots เนี่ย มันกำลังทำให้เส้นแบ่งที่เราคุ้นเคยมันเลือนรางออกไปเรื่อยๆ จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างหุ่นยนต์แบบใหม่นะครับ แต่มันเปิดประตูไปสู่วิธีคิดใหม่ๆ วิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ ที่เราอาจไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย โดยการเอาความรู้ด้านชีววิทยา มาร่วมกับพลังของ AI ในการออกแบบ
งั้นสรุปได้ว่าจากที่เราคุยกันวันนี้เรากำลังเห็นการเกิดขึ้นของเครื่องจักรชีวภาพรูปแบบใหม่เลยนะคะ ที่ออกแบบโดย AI สร้างจากเซลล์สิ่งมีชีวิตแท้ๆ แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัวมากๆ อย่างการซ่อมตัวเองได้ ซึ่งต่างจากหุ่นยนต์แบบเดิมๆ โดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ครับ นัยยะสำคัญของมันก็คือ การเปิดพรมแดนใหม่ๆ ทั้งทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเลยนะครับ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การประยุกต์ใช้ที่หลากหลายมากๆ ในอนาคต ตั้งแต่การแพทย์ไปจนถึงสิ่งแวดล้อม โดยอาศัยกลไกพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตมาเป็นเครื่องมือของเรานั่นเองครับ
เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้ให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ลองไปคิดกันต่อดูนะคะว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยเราสามารถโปรแกรมหรือออกแบบเซลล์สิ่งมีชีวิต ให้ทำงานที่ซับซ้อนเฉพาะทางได้มากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้เนี่ยนิยามของคำว่าชีวิตกับเครื่องจักรที่เราเข้าใจกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหมคะ หรือมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ